อย่าลองดีกับผู้ที่มีรูปกากบาทกลางฝ่ามือ หลังจากที่ตัวผมเองนั้นได้ทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับรูปกากบาทกลางฝ่ามือออกไปหลายคลิปซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมากมีหลายๆคลิปของผมนั้นมียอดวิวเกินหนึ่งล้านวิวแล้วก็มีผู้คนมาเล่าเหตุการณ์แปลกๆว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นคนที่มีรูปกากบาทกลางฝ่ามือแล้วก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆมากมายแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งรับราชการครูอยู่ที่ภาคอีสานนั่นเองเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีตอนที่ท่านนั้นได้บรรจุเป็นข้าราชการครูใหม่ๆแล้วก็ได้ไปแต่งงานกับภรรยาของท่านซึ่งอยู่ต่างอำเภอห่างไกลจากบ้านเกิดของท่านประมาณสักแปดสิบกิโลแล้วก็ครอบครัวของภรรยาของท่านนั้นเป็นครอบครัวชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวนานั้นหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการปลูกพืชผักต่างๆเพื่อเป็นการหารายได้เสริมนั่นเองนะครับแล้วก็ที่นาของภรรยาอาจารย์คนนี้ไปติดกับคุณลุงท่านหนึ่งซึ่งคุณลุงท่านนี้ในปีนั้นเขาปลูกแตงโมและแตงโมของเขานั้นเจริญงอกงามมากๆแตงโมลูกดกลูกโตและเมื่อถึงเวลาที่จะเก็บแตงโมแล้วนั้นปรากฏว่ามีคนมาขโมยแตงโมแกไปคราวนี้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรตัวของคุณลุงคนนี้เนี่ยเขามีความเชื่อว่าอาจารย์ท่านนี้ซึ่งมีที่นาติดกันเป็นคนลักขโมยแตงโมของแกจึงไปต่อว่าต่อขานอาจารย์ท่านนี้ซึ่งอาจารย์ท่านนี้ตัวท่านเองก็อธิบายว่าท่านไม่ได้ทำจะพูดอย่างไรก็ตามแต่คุณลุงท่านนี้ก็ไม่ยอมเชื่อและที่เจ็บปวดมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อเวลาที่ไปเจอคุณลุงคนนี้ในหมู่บ้านไปเจออยู่ตรงไหนถ้าหากว่าได้เจอกันแกก็จะชี้หน้าว่าเป็นคนขี้ขโมยอย่างนั้นอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้อาจารย์ท่านนี้ท่านรู้สึกว่าตัวท่านเองนั้นเจ็บปวดจริงๆกับในสิ่งที่ไม่ได้ทำและเมื่อเวลาผ่านไปเกือบสามปีได้ข่าวว่าคุณลุงท่านนี้ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกนั่นเองและก็ลูกหลานได้นำมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิดนั่นเองนะครับคือป่วยเป็นอัมพาตเป็นคนไข้ติดเตียงนั่นเองคือพูดได้แต่ว่าพูดไม่ค่อยชัดขยับเขยื้อนตัวเองไม่ได้นั่นเองนะครับในวันหนึ่งหลังจากที่อาจารย์ท่านนี้ได้เลิกเรียนแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ต้องแปลกใจเพราะว่าครอบครัวของคุณลุงคนนี้ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าจะเป็นลูกหลานมารออยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าอยากให้อาจารย์ท่านนี้ได้ไปให้อภัยกับคุณลุงด้วยเนื่องจากว่าในช่วงที่คุณลุงป่วยนั้นมีการฝันซ้ำๆว่ามีคนตัวดำร่างสูงใหญ่มาบอกให้ไปขอโทษขออภัยในการที่ไปปรักปรำคุณครูท่านนั้นซะเพราะว่าเขาเป็นคนที่บุญหนักสักใหญ่ถ้าหากว่าตายไปแล้วจะได้รับโทษหนักดังนั้นคุณครูท่านนี้ท่านก็เลยไปที่บ้านของคุณลุงคนนี้แล้วก็คุณลุงก็ได้กล่าวขอโทษขออภัยทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นอาจจะพูดไม่ค่อยชัดซึ่งอาจารย์ท่านนี้ท่านก็ให้อภัยโดยไม่ติดใจใดๆและหลังจากนั้นไม่ถึงสัปดาห์ก็ได้ข่าวว่าคุณลุงนั้นท่านได้จากไปแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆเหตุการณ์แปลกๆที่มาเล่าสู่กันฟังของคุณครูท่านหนึ่งที่อยู่ทางภาคอีสานที่มีรูปกากบาทกลางฝ่ามือนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทางไลน์